สบายดีสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อสบายดีพี่น้องปองปายบุสุโกสุคนพี่น้อง มือนี่ปั่นเขาน้องดาวพี่น้องรถกำลังมาปั่น สาวสุพีกำลังสิย่างลงไปซักผ้าแล้ว สิพาลงไปเบิ่งว่าได้จักสอบ สิพาลงเบิ่งว่าได้จักสอบพี่น้องเอ้ย สิได้จักสอบ เห็นปั่นเตินๆแต่โดนเลยแหละพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันสิได้พ่อสาวสอบอยู่บ่พี่น้อง เขาน้องดาวกำลังเริ่มปั่นแล้ว วันนี้สาวสุพีก็ซักผ้าซักแพรอีกเลย ยังบ่ทันได้ย่างลงไปเบิ่งเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งตอนนี้ก็ซักแล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็สิพาย่าง มันแดดพี่น้องเอ้ยแดดแดดเลย ว้า ผิวไหม้หมดเลยนะน่ะ พาเด็กหน่อยเต็มอยู่พี่น้อง นี่ทุ่งหน้าบ้านพี่น้องเอ้ยแล้วเป็นที่เรียบร้อยบ้านนี้ แดด แฮม ไผสะจับ ไผจับกระสอบ ไผจับกระสอบไผย่อกระสอบพี่น้อง เขาน้อยเดียว ว่าหั่นละ ได้พอเศร้าสอบอยู่บ่นี่ฮะ ก็ได้เศร้าปลายพอได้พี่น้องเบิ่งคือหลายเติบพอนะ อ่า ตะบางเป็นคนยอ ปั่นเขาน้องดาวเบิดแล้วปีนี้บาดนี้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยก็เจ้าก็หลายคนอยู่เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็เจ้าก็มาหกคน เจ็ดคนพอได้พี่น้อง ก็เลยมีแต่ตะบางซอยย่อออก จับปากกระสอบแล้วก็ย่อออก เป็นรถของบ้านดอนวายอันนี้พี่น้องเลย รถบ้านดอนวายอุ้ยเฟืองสมาใกล้เฮือนกระดอกกระเดียแท้นั่นนะ มาปั่นใกล้เฮือนแท้ เฮือนหลังนั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็ยังข้าวเจ้าป้าข้าวเจ้าผู้ที่สวดรถ ข้าวเจ้าได้พี่น้องอันนี้นะ ส่วนเขาอันนี้จักสิได้จักสอบนี่ แนมเบิ่งเอาได้พอซาวปลายประมาณซาวปลาย ซาวกว่ากระสอบพี่น้องเอ้ย โอ้เด็กๆก็เต็มอยู่นี่เบิด โอ้ย ย่างก็ลึกลักลึกลัก นาว หนูมะนาวหนูมะนาว คือแดดแท้หนูมื้อนี้ ซุมแม่ใหญ่ไปรับจ้าง
จ้าง
ไปอีกเลย
ทางได้อีกแล้ว
มะนาว
สบายดีจ้า
มาดิปลาลุงก่อนไหม
สบายดี
สิได้แจ็คสอบ
สบายดีป้าลุงนั่นเด็ก
โอ้ย
หึ
สิใส่ถุงยางให้ร้านก็บ่ขึ้นเมื่อน่ะบ่มีหอดน้ำตาล
ไม่ยัง เอานางใบเตย
ท้าบัดชั่วได้แม่ว่าขี่รถถีบถือกระปุก
เอานาเลียวเห็น ถ้าเราบ่ได้เบิ่งเอามาเอื้อยนี่เป็นผู้ถือบัดแล้วผัดเสียงเขาลองเขาแค่เอ้า
โอ้ย เออ
เตย
ของอาปื้อเอาให้เฮา
บัดแล้วผัดอยู่ในห้องน้ำ
นางว่ะ
นี่เอื้อยนะป้อนให้เฮานะขึ้นว่าเอื้อยนะเป็นคนถือบ่ได้เลี้ยวเบิ่ง
เอื้อยนั่นแหละอาปื้อบอกว่าเบิ่งบักกระปุกโลด
เออ
เอาเมื่อแล้ว
เออเฮานะบ่ได้บอก
น้ำตาลเบิด
เฮาบ่ได้บอกเทพไทยเฮาบอกนางเตย
น้ำตาลน้อยเดียวก็เอามาเบิดกระปุกบ่ตะกี้มันก็หลายเครื่องนี้หมอว่าเฮาเฮ็ดเหียสองเทื่อ
ได้ยินแต่นางมะนาวว่าหวาน
โอ้ ย อ่ะอันทันสบายดีปลาลุงก่อนไว้สวัสดีป่าลุง
น้ำตา น้ำตาลไอเทพพี่อะ
เลยบ่ได้
นางอันนี้นะน้ำตาลไอเทพพี่อะเอ้า ไอเทพจะบอกเป็นคนเอามือน่ะ เรียกว่านางเตย
เอาเมื่อเมื่อกี้รถถีบถือกระปุกขี่รถถีบแม่ว่ามึงไปเอามือได้จับ
เออ มันแล้วพนางอันนี้อัน นางอันนี้พออยู่ของน้ำเอ้า
เออ
ว่ะ
อยากกินตำบักหุ่งตื่นมาก็อยากโลดน้ำตาลบ่มีแม่ว่าปลาแดกปรุงก็เบิด
ไอ้ยังบาทนี่
เป็นหยังลูกไผตอนนั้นน่ะ
แม่จบละ
บ่
แม่
จบละ
อ๋อ มีงานก็อยู่ในรถไฟ
ย่านบ่หึ
บ่นะ
คนขึ้นรถ
ได้จักสอบเลย
ไปพอเช้าอยู่บ่ ไปพอเช้าอยู่บ่เขาเดียว
สองสี่หกเจ็ด เศร้าปลายบ่จัก เศร้าปลายสิบ่ได้บ่
มันจะพอกินไหม
ยอมเลย เขาเก้าจะยังจักสอบซะ
ยังหกสอง
เนี่ยหกสอบก็หกเดือน
บ่
<laughs> เดือนละสอบ
เดือนเดือนละสองว่ะ
ยอมกินนะมันได้เดือนละสอบ ผู้ใดอันผู้หญิงบ่เฮ้ยอยู่เทิงนะหรือผู้ชาย
ไปทาน
ผู้ชาย หุ่นบางร่างน้อยแต่ อืม ตรง
เจ้าบาท
เขาเจ้าหลายอยู่ ได้อยู่ได้หาสอบนะหกสอบผู้บ่จัก
หลายได้
อ่า
เต็มยากได้นะ
เทิงมันกะอันนี้อยู่ ห่วงมันหลายกว่าหน้าอันทงนั่นบ่จัก
สิริกับพวกของ
จะว่าได้หกสอบผู้บ่จักกะเปื้อ
นะ
ไอ้ล่างมันจะไม่ได้ก็เจ็ดสอง
เออคำมันสิได้ ยานบ่ได้เฮ้อ
แม่ ไอ้น้อยจะให้เฮาเหลียกองเพื่อง
บ้าคันไข่ บ่เรียนลูกบ่เรียน แบบว่ารถมันก็โยกเขาแห้งบ่ได้ก็ค่อยเขาค่อยเฮ็ด อย่าเด้อลูกอย่าเด้อ มักนาวก็คืออยากเบิดแหล้วเนาะพี่น้อง มะนาว เจ้าน่ะก็ออกหน้าพี่น้องเอ้ยปั่นเขาแล้วสาวสุนีก็ สิออกหน้า ยังเขาเจ้าบาทนี่ไปลุย เป็นยัง เออเปิดความมาในนี่บ่ กล้องน่ะได้เท่าไดสะกล้องนั่นน่ะ
เขาไปหาร้องเพลง
ป้าต้อย กล้องน่ะได้เท่าได เออตัวนี้ ตัวนี้ได้สะ บ่ตัวนี้เด้ ของเฮานี่
ทับแปด
เออขอหาร้องเพลงแล้วเนาะ
ของเฮาได้เศร้าแปด
ในทับแปดทั้งขอเจ้า
เขาเจ้าจักสอบเว้ย
เจ็ดสอง
แน่
แปดหนึ่งหวยทุก
เอ้ย
เจ็ด ไอ้บางว่าว่าแล้วว่านนี่
เนาะเออมันมีเพลงใหม่ลายนะมา
เอ้ยว่าแล้วหกเจ็ดนี่แหละวะ
ไอ้บางว่าว่าสิบ่ได้บ่เจ็ดล่ะ
อืมเจ็ดก็กินปันได้เด้ กินแค่สิได้แหละข้าวเจ้านะ
เด้จำ
กินข้าวเจ้านี่ละ
เตย
ตอกกระแทกจุ่มน้ำไป
ข้าวผู้เฒ่าเนาะมันก็เป็นจังซี่แหละ
เงี้ยแล้วผมมาให้เมื่อนานเซ็ตบาทนี่
ตายไม่ยังเพิ่นเมื่อบ่ได้
หาผู้เจ้าผู้ ไปนะแม่
เพิ่นเมื่อบ่ได้
โอ้คักมาตัวนี้
งามมะลิข้าวเจ้านะ
เจ้าจุ่มตอกมา
ออกหน้าได้เดียวนี่นะ
น้ำอยู่ในนี่
แกะอันนั้นได้บัดนี้แกะหมกถั่วดินได้เอ้ยนะสิไปปอกหมกถั่วดินบัดนี้ เวียกนะ
ฉันไปอยู่ซื่อๆ
โอ้ยไปแล้ว
อีพ่อใหญ่ซีน่ะปอกแล้ว
ให้หุ่มให้หนูแน่ค่ะ
พ่อใหญ่ซีน่ะปอกแล้วได้เท่าใดก็รวมหมดน้องดาว
โอ้สองสามสิบกูหอด
ได้เท่าไรได้ร้อยเท่าไร
ได้ได้ไปเลย
บ่ซ้ำหน้าเอ้ยซ้ำ
ได้เศร้าแปดสอบพี่น้องสามสิบกับบ่ฮอ
ได้เสาแปะ บ่ซ้ำหน้าโคกซ้ำเนาะ
แต่ละปีนะได้เท่าไร
หน้าโคกยังจองให้ยังได้สามสิบ
แต่ละปีนะได้อันอยู่สามสิบสามสิบปลาย
สี่ สามสิบไปเฮาบ่แต่ปกติเฮาใส่เบิดได้ข้าวเหนียวนะหั่นน่ะตัวนี้น่ะข้าวเจ้าน่ะใส่นี้
อืม เขาใส่ข้าวเจ้าเด้ ข้าวเจ้านะมันสิได้น้อย
บัดนี้ไปใส่ อ๋อมันจะสิครึ่งแน่นั่นน่ะนะ
แม่น มันใส่ข้าวเหนียวข้าวเจ้านะมันลุบเนาะ
อืมอืม
ใส่น้องไปจุ่มไปจุ่มเองมันน้องข้าเมา
ใช่น้องไปจุ่มต่อก็บ่ได้ยอด
ไป
อะแล้วชุมเจ้าสิคันคายนะเทพ
การขายดีสด
ลงมาเดี๋ยวนี้ มันสิเป็นคันคายรีสอร์ทนะเฮ้ยเกิบก็สิเสียพอเกิบบัดนี้เอาชุมเจ้าป้าไว้มันสิโยดลงมา
แต่พูดเมนูเนี่ยค่ะ
สรุปแล้วก็น้องดาวก็ได้สิบแปดสอบ
กับเขา ในเจ้าแปดชอบ
สิบแปดสอบพี่น้องเอ้ย
ใครมีข่าวร้ายก็ให้หนูยืมกินหน่อยเด้อจ้า
แน่บาทนี้แล้วสิบ่กุ้มกิน
บ่ให้ไผกินน้ำเด้อปีนี้เด้อ ล็อกกระแจปากกระชอบไว้
ก็ยาก ก็ยากดอกคุณพี่ไม่ได้กินนำ <laughs> คุณพี่ไม่ได้กินนำนะ
ขนาดว่าเขาสิเขาก็ว่างามอันเม็ดมันบ่งามงาม
ยอมเด้อ เม็ดงามได้นี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ด่างคือหน้าหวย
นี่
คันแม่นเป็นคือหน้าหวยบักซี่เฮาน่ะเนาะเอาปื้อ
มันฟูลง อืม
บ่ได้กินสิได้อยู่สิบสอบ มันยังเว้าแล้วต้องหว่านเอา
มันลุกเขาเจ้าดิ
หว่านเอามันจึงได้หลาย เฮ็ดนาหว่าน
ร่วมหน้าเฮาต้องให้เนาะ
บ่ซ้ำฮอดสองไร่เฮาซ้ำเทิงข้าวเจ้าเทิงข้าวเหนียวได้แต่สิบแปด
สรุปได้เศร้าแปดสอบเขาเจ้าเอาเดือดเดือจากสอบ
อืม เศร้าหนึ่งเศร้าก็เจ้าบ่เอาเศร้าหาบ่
เอาสอบหนึ่งเหรอ
สอบหนึ่งกับอันนั้นหนึ่ง
เครื่องสอบ
อืม กับตัวนี้นี่
สอบหนึ่งกับเครื่องสอบก็เจ้าก็เอาแต่เศร้าหา
อืม
เศร้าหา
สอบ สอบก็บริเต็มค่ะง่ายอันหนึ่งถ้วยยาง
มันโตมัดบ่ได้ก็บ่ได้ได้นี่นะ
ถ้วยอันหนึ่ง
เอาถ้วยมามัดอันมาตักออกนี่นะ
โอ้บ่าวโหนกับบ่าวเทพไทยอ่ะ อืม
คันคายได้โน่เอ้ยนั่นน่ะป้า
นิสัยชูบัน
แม่เว้าเดี๋ยวนี้คันคาย
เทียบไทย
ลงมาเดี๋ยวนี้เร็วๆ
ม่วนอย่างเดียว
เป็นข้าวเจ้าก็เป็นข้าวเหนียวมันคืออันเดียว
คือกันได้กัน
อันเดียวกันเลยถ้าแม่น
เทียบใส่กันอันเดียวกันเลย
ถ้าแม่นบ่ฮู้นี่ก็คือบ่จักเลย
อืม
เออตั้งแต่อยู่ในอันตั้งแต่อยู่ในอันห่วงมันข่อยว่าข่อยเบิ่งนะเนี่ย
เบิ่งบ่ออก
คือกัน
ข่อยแล้วว่า
เนาะเอามันคือ
มันต่างจากตัวสูงกับตัวเตี้ยหั่นเด้
มันคือคือกันวะ
อืม
เออ
อันเดียวกันเลย
เขียนไปไว้มันสิลง
เขียนแล้ว
คืออันเดียวกันข่อยยังว่ามันแม่นบ่ แม่นบ่แถวนี้แม่นบ่จะใส่
เออ
เขียนปุ๋ย
ชอบแรกกับน้ำเจ้าอ่ะจืออยู่
เป็นหยังจะมาเบิ่ง
จืออยู่
เนี่ย
จือแถวมันเห็นเด้
เขาที่เอ็ด
<laughs> คือเขาว่าเขาเจ้าต้นอยู่หน้าเฮาน่ะผัด
ต่างอยู่เม็ดน้อยกว่าน้อยนึง
ผัดยาว
เม็ดน้อยกว่า
เออสิน้อยกว่าหน่อยนึง
ตัวนี้ตึง เนาะน้อยกว่าน้อยนึง
เราที่เบสจิตึงๆกว่า
เออ ตึงตึงใหญ่กว่า เออเฮียลงใส่แล้วบัดนี้หานั่นน่ะโอ้ยเจ๊แม่สัตว์หักเนาะ
ได้เลย
สั้นไหนของสั้นมันลงมา
เบิ่งแหน่ มันเฮียใส่หน้าใส่ตาสิเจ้านะลูก
<laughs>
จะมาคักแถบาดนี้
ได้เลย
งัวเจ้าหาโตจะกินฮอดไส ปลูกหญ้าหลายๆเด้อ
เรื่อง
บกลงไปแล้วปลูกลงไปอีก มันแตกงามหรือบ่หญ้า
ซีให้น้อง แล้วก็สิออกหน้าพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งงัวเลี้ยงงัวแล้วก็สิไปทับมักถั่วดินบัดนี้นะ
แม่กระสอบไปใส่หำ
จะไปทับถั่วดินนะจ๊ะวันนี้น่ะ ไปทับซอยนี่ หาไปโกกซอยเด้อ
เด้ ผ่านเด้อ
ถั่วดินสี่สอบหาสอบกูเด้อ มันไม่ใหญ่แก้วเลย โอเคพี่น้องมานี่สรุปแล้วหน้าน้องดาวได้ปักหลายน้องพี่น้องเอ้ย <laughs> สมโพชมโพจึงเกี่ยวแล้ว <laughs> ในเช้าแปดสอบพี่น้องในเช้าแปดสอบ
บ่ฮอดสามสิบ
บ่ฮอดสามสิบจ้ำเกี่ยวแล้วมือหนึ่งมัดมือหนึ่งเกี่ยวมือหนึ่งเฮ็ดหน้าสองมือ สองมือกับสามสี่เป็นสี่มือเฮาดำกับมือมือหนึ่งเนาะ ลกกามือหนึ่งหน้าสี่มือ ได้เขาสิบแปดสอบเฮ็ดหน้าสี่มือ
ลุกเป็นลุก
หักเออหักหลายๆก็คงบ่ห่ำเนาะ
เออ
มันมันเบิดมันเฮาบ่ได้
อืม
อืม
แตกก็ชับ
โอเคบัดนี้พี่น้องเจอกันคลิปหน้าจบบัดนี้คลิป
จบ
คลิปเกี่ยวเขาจบแล้วบัดนี้
จบบัดนี้บ่มีอีกแล้ว
โอ้ยมีแต่คลิปออกงานร้องเพลงพี่น้องบัดนี้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ยังคลิปปลูกหมกถั่วดินเด้
คลิปปูมังคุดิน ปูมังคุดินต่อกับ